ปักหน้า creeper มัน
เห็น creeper บ้าง เราเจอ creeper กันแล้วโอ้โหไม่ทักทายเขาเลยตอนนี้กำลังอัดอยู่เนี่ย
มาซอมบี้
โอ้ย
เออซอมบี้ไม่มีมันสมอง เชื่อ
เกมเมื่อกี้แหลกใช่ป่ะ
โอ้ ไม่โคตร ในที่สุดก็เจอบ้านคน
โดพี่เจอบ้านเก่าของพวกเราแล้วที่สร้างบ้านที่โดสร้างบ้านไม้อะ โอ้บอกแล้วไม่ยอมมาขุดโดมันมีประโยชน์
โอ้บ่นบ่นบ่น เจอบ้าน โอ้โหเจอไม้แล้วทำไง
เจอไม้แล้วก็ตัดดิ
ถูกแล้วเจ้า
โอ้แต่เขาเอามาจากไหนกันนะ
จะไม่บอกเลย
ไปหลบใต้ต้นไม้อีก
เฮโวเทคนะครับ
นี่เป็นไง โอ้
เป็นงานเป็นการหน่อยสิวะ
โหบ้านนี้ทำจากขนแกะ
เฮ้ยเจอทางไปเมืองเพชร
อ๋อเหรอจ๊ะ
เปล่า สงสัยต้องใช้ที่เด็ดเรือหนีภัยแฮ่
ซอมบี้ เราเจอซอมบี้ก็ต้องฆ่าถ้าไม่ฆ่าเราก็ต้องฆ่า
อู้ อู้ พี่ทอง บ้านโคนันทำกำแพงมันเป็น
ถูกทา
ใบไม้ใช่ไหม
ง
แล้วทีนี้บล็อก
อู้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 อยู่ใต้ต้นไม้
มัน
ฮะทำไม
ไม่ฝังตัวเลยใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้ไอ้หนูมันลุม อะไรอ่ะ
ไก่เย่ไก่ เย่ไก่ เจอสักทีไก่ ไก่
ทำไมอ่ะ
คนโน อ้าวตะไลละ
โอ้ย creeper แต่พี่ว่า creeper มันไม่ค่อยเหมือนพื้นดินเท่าไหร่เพราะ creeper สีมันจะแซดกว่า
โคตรแสบนะ
มีไอ้นุ gunpowder อยู่8อัน เจอ creeper อีกแล้ว ยอ ผมโอ้ยยอพี่อยู่ไกลบ้านมากเลยตอนนี้ที่รู้
ผมจะลุยมานานแล้ว
อ๋อมี gunpowder อยู่